เดี๋ยวจะหาว่าตีน้อยไม่เอามารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆกันนะครับสำหรับคัน ASHINO Max Stream weight สามขีดแปด หกฟุตหก สองท่อน spinning อย่างเดียวนะครับพี่ๆครับ นี่เลยถูกมากนะครับ รีวิวคันสูงๆ บนๆ top top แพงๆแล้ว เอาตัวนี้มารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆ ที่กำลังอยากจะหาคันงานตีกระสูบน้ำไหลนะครับ งาน ยู แอล ตัวนี้เลย ASHINO Max Stream หกฟุตหก weight สามขีดแปด weight เหยื่อ สองถึงสิบ กรัมนะครับ Action L Light นะครับ ตัวนี้คันสวยมาก สองท่อนพกพาสะดวกนี่นะครับ เอาไว้เก็บกระพง กรอปลายยาง เดิน Texas rig ปลาหางหนอนนะครับ ยกกาแลน สวยมากนะครับสำหรับคัน ASHINO Max Stream ในรุ่นนี้ โทน blank นะครับ เป็นกาไฟแล้วก็เป็นโทนสีเลือดหมูน้ำตาลน้ำตาลนะครับ คันสองท่อนนะครับ นี่เลยสวยมากให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสองท่อนต่อกลาง การเสียบนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้พี่ๆได้ดู เอ๊ะทำไมเสียบแล้ว งานต่อมันเป็นแบบนี้ล่ะตีน้อยนะครับ มันทำงานมามีตำหนิหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นงานดีไซน์ออกแบบของตัวคันเบ็ดในรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่จะทำออกมาแล้วจะดูเหมือนเสียบไม่สนิทนะครับ แต่พอถอดออกมาจะเห็นได้ว่าตัวคันเนี่ยนะครับ ตัวเนื้อ blank เนี่ยมีระยะพื้นที่ให้ตัวท่อนปลายเนี่ยเสียบเข้ามาเนี่ยลึกอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนี่นะครับ โทน blank นะครับเป็นน้ำตาลเลือดหมูนะครับ ได้ดิ้นเป็นสีดำแดง ไกด์ขาเดี่ยวแบบนี้นะครับ มีไกด์ทั้งหมดกี่ตัวมาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวรวม top นะครับสำหรับตัว ASHINO Max Stream หกฟุตหก ด้ามก๊อกแท้นี่นะครับ ด้ามก๊อกแท้ๆเลยนะครับ ก็จะแต่งลวดลายมาให้นะครับ เป็น Kevlar นะครับ แล้วก็จะสกรีนโลโก้เป็น ASHINO มานี่นะครับ สวยมาก การเกาะกับรอก เดี๋ยวลองเป็น guideline ให้สักหนึ่งตัว อันนี้เป็นรอก ASHINO Tycoon เบอร์พันนะครับ เอามาเป็น guideline ลองจับคู่ เซตแบบนี้นะครับ ไม่แพงสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยากได้ เอาไว้ตกปลากระสูบน้ำไหลนะครับนี่นะครับตีน้อยลองประกบกับรอก ASHINO Tycoon เบอร์พัน knob ตัวนี้เป็นทรงทรงกลมนะครับ ตัวนี้เบอร์พัน เซตแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวคันเนี่ยไม่ได้แพงมากตัวคันแปดร้อยสี่สิบ บาทรวมส่งถึงหน้าบ้านแล้ว ตัวรอกนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับห้า แปดก็ พันสาม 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 ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง นะครับในการ จัดเซตแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับงานกระสูบกรอปลายางนะครับ Texas rig เดินปลาหางหนอนตีปลากรอนะครับงานกระพงเริ่มต้นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับงานกระสูบนะครับหกฟุตหก สองท่อน spinning รอกสวยๆคันสวยๆ เอามาลองจับคู่เป็น guideline ถ้าอยากได้กับรอกรุ่นอื่นๆนะครับเราก็สามารถนะครับใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์พันเบอร์ สองพัน จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็การใส่สาย พี อี ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด พี อี หนึ่ง นะครับก็กำลังสวยนะครับวันนี้ตี๋น้อยก็เอามา รีวิวแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนะครับได้รู้จักกับคัน ASHINO Max Stream หกฟุตหก Spinning สองท่อนในราคาแปดร้อยสี่สิบ บาทรวมส่งถึงหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วได้เป็นเจ้าของกันคันสวยๆพกพาสะดวกเป็นคันสองท่อน ใส่ท้ายนะครับไว้หลังเก๋ง ไว้หลังแคปนะครับได้สบายๆเลยเซตแบบนี้ถึงที่หมายนะครับก็ประกอบใช้งานตีได้เลยนะครับกับคัน ASHINO Max Stream นะครับส่วนรอกนะครับอันนี้ก็มาเป็น guideline ให้สนใจทั้งรอกทั้งคันแบบนี้ก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์พันหรือว่าเบอร์ สองพัน ในรอกรุ่นอื่นๆตามงบที่พี่ๆน้องๆมีเลยก็ได้เหมือนกันทางร้านมีบริการจัดส่งให้วันนี้เอามารีวิวกับคัน ASHINO Max Stream หกฟุตหก สองท่อน weight สามขีดแปด weight เหยื่อ สองถึงสิบ กรัมคันกาไฟด้ามก๊อกสวยๆแบบนี้ครับ